ตักไม่ได้
อืม เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย อืม
มึงไต่กลับหัวกันมึงตกไงอ่ะลอกอ่ะ
ครับผมนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับหมายปลากับข้าวของเราเราก็จะออกไป หาปลากับข้าวนะครับกับทีมงานของน้าวิทยา นะครับ เดี๋ยวไปรู้กันว่าเราจะได้ปลาอะไรนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงที่ถึงหมายกันแล้วนะครับ กับหมายปลากับข้าวกัน เอากี่ตัววะน่ะ
ไอ้พี่สามตัวเว้ย
เอา เอาเว้ย มาแล้วครับมาถึงที่แล้วครับ ว่าไงนะค่อยๆนะค่อยๆเมื่อกี้ได้มากี่ตัว ฮะกี้ได้มากี่ตัวแยกเดี๋ยวแยกแยกตะกร้าออกมาแบ่งแบ่งกันตะกร้า
มากินตะกร้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวไหนสวยๆเดี๋ยวผมก็จะเอาไปทำเหยื่อเดี๋ยวไปลอยสาย อ่ะเอาตะกร้ามาแบ่งแบ่ง
โดนแล้วแป๊ะสาวขึ้นเลยแป๊ะไม่ต้องไม่ต้องไปนี่
อ่านะครับ
ใส่
ทีมงานของน้าวิทยานะครับ
บอก
มาจากไหนกันนะครับนะ จากไหนนะ
เจอรังสิตครับ
ฮะ
รังสิตปทุมครับ
เป็นรังสิตกับซุมนะครับนะ มาแล้วครับทีมงาน เวลาปลดระวังเบ็ดมันจะเกี่ยวกันนะครับไอไอ
โยนตะกร้ามันเดี๋ยวใส่ตะกร้ามาหนึ่ง
อ่า เราขยายเบ็ดออกนะเดี๋ยวมันจะกองกันนะผมไม่ช่วยแก้หน้าตาไม่ดี โอเคนะครับ หัวใหญ่หัวใหญ่ เด้ง
เฮ้ยมาสาวโกงเลยเหมือนกันเว้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสามมีไซส์ทำเหยื่อมันน่ะนะ
ตัวบนครับ
ตัวบนตัวล่างนะอ่าไปหน่อย ขังไว้ก่อน เดี๋ยวพอถึงเลยเทมาใส่ถังน้ำเวียนครับ มามาส่งมาส่งมานะนะส่งมาส่งมา
ให้นะให้ไต่เลยนะตัวนั้นนะ
เออเอามาเลยมาเลย บีบคอลิ้นจุปากเลย อ่าตายก่อนพอดี
คน
เอาไปนี่ครับเลี้ยงเป็ดไว้ก่อน ตัวนี้ปลาตัวใหญ่ๆ อ่ะสนุกกันครับมา อืมไว้ทำเหยื่อ โอเค ข้างหลังเนี่ย มันยังไงนั่งไม่อยู่เลยเหรอ <laughs> มันเป็นยังไงเล่าอาการให้ฟังหน่อยโอ้ยใสสวย ว้าว ดูคันครับระวัง อืม ห้องน้ำใหม่ครับอืมนั่งสบายเลยบังร่ม นะข้างหลังกว้างกว่าเดิม นะนั่งสบาย อืม โอเคปลาโม่งครับปลดเลยปลดปลดมาใส่ถังให้ผมก่อนเดี๋ยวเอาไว้ทำเหยื่อ
เองครับ
เอามานี่เอาเข้ามังในเอาเข้ามังในเอาเข้ามังใน เอามานี่มานี่มานี่ เออปลาทูโม่งครับ นี่เหยื่อสุดยอดเลยเนี่ย มามา เออ
นะดูเนี่ยดูดูแต่ก็มันกดถ้ามันดึงตึ้งตึ้งอย่างเงี้ย โอเคผมมีแค่สี่ครับ
อ่ะ โอ้ย แจ๋ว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 
ไฮโดไฮโด ไฮโด
ความสุข ว่าไงครับข้างหลังหิวข้าววะ ยังไม่มีเวลากินข้าวนะ หวดได้หวดเลย
ตากำลังกินพวกนี้
เป็นไงเริ่มยังเริ่มสนุกยังเข้ามือยัง <laughs> ชั่งน้ำหนักให้ได้ครับ
แต่ทำอย่างนี้นะปล่อยปล่อยไปแล้วก็
เออ เอวอ่อนเหลือเกินข้างหลังเนี่ยมาดูหน่อยดิ กี่ตัวเนี่ยปลาทู ปลาทู ข้างหน้าอีก โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย อ๋อ นะครับขอให้สนุกสนานกัน นะครับนี่ นี่ครับ แจ๋ว นี่ เดี๋ยวจะถ้าได้ปลาโม่งบอกผมเนี่ยนะไอตัวเปิดปลาทูอ่ะ ครับเดี๋ยวจะไปใส่ห้องไว้ เอาไว้ทำเหยื่อเผื่อว่ามีตัวมากิน
ครับผม
โอเคนี่ครับข้างหลัง นะครับโปรดิฟายใหม่ นะครับ ที่ตกปลาสบายนะครับ ห้องน้ำ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย นะ
นี่
เอาให้เก่งเอาให้เก่งวันนี้เลยนะ
นี่
เออเอาให้เก่งอันนี้ไม่เคยตกแต่เอาให้เก่งวันนี้เลยนะ
อ่ะอ่า
ตกปลาทะเลครั้งแรก
อ่าใส่นี่เลยใช่ไหมครับ
อ่าเอาลงห้องกันเลยครับโอ้ยแม่นเลย <laughs> นะครับเหยื่อปล่อยไปแล้วนะครับสองเส้นปลาโม่งเส้นหนึ่งแล้วก็ปลาทรายเส้นหนึ่ง นะครับโอ้ยขอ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 
ตัดดูครับ
ขอขอปลาทูปลาทูสองตัวเลย โอ้ยแจ๋วแจ๋ว ปลดเลยครับปลดเลย
ไหนไหนไหนนี่
ครับครับโอ้ยข้างหน้าก็โดนให้ไวให้ไวครับเอาปลาโม่งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเนี่ยนู่นนู่นหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเดี๋ยวผมจะไปใส่ห้อง ปลาโม่งครับเอาไว้ก่อน ไหนข้างหน้า โอ้ย
มาแล้วฝูงมาแล้ว
มาแล้วเข้าฝูงแล้วแจ๋วแจ๋วเอายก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  ยกยก ยกยก แก้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าขากัน <laughs> เดี๋ยวขังเหยื่อไว้ก่อน
ไม่มันวิ่งเลย
ไม่รู้แหละไม่มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้แหละครับปลาโมงอ่ะมันกินแรง
นี่เหรอพี่ปลาหมึก
ใช่ใช่ใช่ปลาทูโมงอันนี้ปลาทูลัง มันจะตายมันจะตายมามาผมโปรดให้มา บรรยากาศดีครับคลื่นลมทะเลคลื่นใหญ่ไหมนะ
ใหญ่นะครับเนี่ยแหละครับอย่างที่อยากต้องการ ไม่มีใครจะมาสนุกเท่าขนาดนี้แล้ว
<laughs> อยาก ค่อยๆเฮ้ยมีเสียงมีเสียงแก๊กๆประมงอีกหรือเปล่ามาเป็นสายเลยนะน่ะ
ครับ ปลาโมงครับ ปลาโมงครับตัวนึงโอ้โห
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ย
ตัว
เยอะๆมาทางนี้มาทางนี้ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย โอ้ยไปหานวิทย์นุ่น <laughs> อ่าขอให้สนุกสนานกันทุกคนครับอ่า ปลากับข้าวเรา สามตัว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 ได้เกรดเลยเอามามาผมช่วยปลด ขังเหยื่อไว้แจ๋วแจ๋ว เป็นไงนะเป็นไง โอเคไหม
หนัก
แรมหนักๆนะปลาโมงอีกเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิดูคันดิเฮ้ย
เนี่ย ปลาทูเปล่า งานกันใหญ่ครับมันกันใหญ่ มันกันใหญ่
อะไรไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ปลาขาวตัวเลย
มันกันใหญ่ น้ำสามสิบสามเองแหมกิ๊บกิ๊บ มีปลาไม่กลัวหรอกเยอะอย่างเดียว กี่ตัววะเนี่ยขาวๆวาบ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 
ดูครับ
หนึ่งสองสาม เอาเว้ย อุ้ยงัดขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นตรงๆโอเค สวย อุ้ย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  อ่าปลดมัน นะเขามือใหม่ครับเนาะ เก่งวันนี้แหละ โอ้โห เอาเลื้อยเลื้อยมาเดี๋ยวผมไปปลดหน้าเรือปล่อยปล่อยปล่อย เออปล่อยปล่อย
ไปถึงแล้วพี่
เอ้ยโอ้โห
ดูดิ
โอ้ย เอา เอา เอาไอ้นี่ไว้ก่อนแป๊บนึง
เอ็มเอ็มไอ้รัก
เอา มาจับจับจับไว้ผมจับไว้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  จับไว้จับไว้ เดี๋ยวนางปลดแป๊บนึง โมงครับปะโมง ขังไว้ก่อน อย่างน้อยๆก็ได้ปลาสด กลับบ้าน นะเอาเอาปลาโมงใส่นี่ เอาเอาปลาโมงใส่ลัง เดี๋ยวผมหยิบเอง อืม ใส่กำลังเลย เดี๋ยว
ตักไม่ได้ก่อน
โอ้ยลงน้ำลงน้ำ มามาเที่ยวมา
ออกก่อนเด้
นี่ปลาอยู่ฝั่งนี้ปลาอยู่ฝั่งนี้ตักได้ตักได้ปลาเยอะแยะ ตักเลยตักเลย
มาตรฐาน มาตรฐานต้องได้สายสามเข่ง
ฮะ ได้อยู่มั้ง
ถ้ามาตรฐานอะ
ฮะ
ถ้ามาตรฐานต้องสามเข่งใช่ไหม
อืม สามเข่งนี่ก็โอ้โหรู้แล้วเก่งแล้ว สอง
แล้วเคยมีคนเคยได้มากกว่าสามเข่ง
มี
แล้วเข่งไม่พอ
ฮะ ไม่พอก็ไม่ต้องเอาไงเอาเท่าที่เข่งไง แล้วเข่งข้างหลังเอามายังของน้า
มาแล้ว
อ่าแล้วอีกเข่งนึงไปไหนมีสามเข่งอ่ะ
ก็นี่ไงสามเข่งข้างหลังข้างหลังสองเข่ง
ฮะอ้าว นึกว่ายังไม่ได้เอามาข้างหลัง อืม ตักเอา คนไหนตกเยอะคนนั้นแหละ หน้าดำหน้าแดง
ไอ้รักอะตกเยอะ ยกเยอะด้วย
<laughs> ตกเยอะกว่าใครเขาจะไหวไหมนะไหวไหมน่ะ นะ <laughs> จะไหวไหมเออเอาเยอะๆมาไม่ช่วยกันตักเลยอ่ะแล้วเลย เอาลูกอุดมานี่อันนี้ ลูกอุดห้องมาเป็นเดี๋ยวเหลือไม่ครบ ตักเลย
เออ
เดี๋ยว
แล้วเว้ย
ข้างล่างมีแต่ปลาทั้งนั้น เอาตักใส่ให้มันได้สามเข่ง เอาน้าเลื่อนออก ดูดิ จะได้ยกง่ายๆเดี๋ยวค่อยล้าง เดี๋ยวเดี๋ยว ตักเลย
จะเข่งต่อแล้วเป็น
ปลาทั้งนั้นเลยโอ้ย หน้ามืดไหมหน้ามืดก็ผักกันตัก
มี ไม่มีของตา
อะไรนะ อืม ฝีมือล้วนๆเลยโอ้โห เนาะมันมันแงบตั้งหลายครั้งนะตั้งหลายตัวเนาะปลามันไม่ได้น้ำมันช่วยไม่ดู อืม เอาเข้าไป <laughs> ตก
เอานะไปเลยรอถ่ายรูปก่อนใช่
ตก อยากเอาเยอะก็แบบนี้แหละ นะ พอได้เยอะถามหาที่ขายใช่ไหมเอากลับบ้านไม่ไหวใช่ไหม
กลับไม่ได้ไง
ฮะ
ลูกค้ากลับไม่ได้ไง
มันต้องนี่ไงดองน้ำแข็งให้ถึงถึงอ่ะ ปลาไม่ใช่น้อย
ติดไม่มี
ๆฮะ
อันนี้เอาไปแล่ใช่ป่ะกินกินสดอ่ะ
ใช่กินสดแล้วต้มก็อร่อย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ได้เหมือนกันใช่ป่ะ
ได้ได้หมดครับปลาแสดง นี่ฝาโมง
ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูดิ นู่นน่ะข้างล่างมันจะปลาทั้งนั้นน่ะน่ะ
แล้วถังไม่มีมาด้วยเลยเนี่ยแหละ
ใส่ไป สามตะกร้าไม่ใช่น้อยๆอ่ะ
ถังก็ไม่มี
ลังโฟมไม่ซื้อลังโฟมใส่
ใบอะไร
ใบละร้อยยี่สิบบาท
ใบใหญ่อ่ะ
ใบใหญ่ใบใหญ่
แค่เนี้ย
หรือใหญ่สิ
จะหมดบ้านสามเข่ง
ได้ไม่ได้สองตะกร้าเข่งนึงอ่ะเอ้ย
เออ
เออ
เออใส่ถังเขียวด้วย
เออ เป็นไงอ่ะ
มันไม่หมดหรอก
เอา ร้อนแล้ว
เออเยี่ยใจยาถังใหญ่มาเข้าใจ
เก็บใส่ดิ
เอาแล้วตะกร้าไม่พอใส่แล้วเป็นเรื่องแล้วนู่นนู่นนู่นนะยืมตะกร้าเขาก่อน
ป่ะ นู่นน้ำมัน
ฮะ
น้ำมันนู่นเอาเข่งต้มเนี่ย
น้ำมันเหรอ
เอาไปเทก่อนก็ได้มั้ง ไปเดี๋ยวเคลียร์บนรถให้ก่อน
เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างบน เป็นเรื่องแล้ว อ๋อไม่หมดก็ยัดให้หมดเขย่าเขย่าลง <laughs> อยู่ท้ายเรือไม่พูดไม่จางัดเอางัดเอาเห็นนะในคลิปว่าเห็นอยู่นะ น่ ตั้งกล้องไว้อยู่นะ สนุกสนานกันครับ พอดีแหละ ไม่เหนื่อยไหม <laughs> แวะมาเอาปลาเหลืองอีกอะ เอาเอาไอ้นี่มาฉีดเอาเอาน้ำมาฉีด ไปฉีดก็ได้เอาไปเลยไปเลยเอา เอาน้ำมาล้าง ล้างเมือกคาวออก ดึงไอ้นี่นะดึงสายยางมันพับอยู่ ดึงตึงๆมา โอเค โอเคเออ เออ
เรื่องแล้วปลา
เป็นไงนะ เนี่ย รู้สึกเป็นไงเห็นผลงานตัวเองเป็นไงบ้าง หมดแรงอะเด ไปยกเลยยกเลยพอแล้ว นี่ผลงานแล้วครับอ่าหนึ่งสอง action ขาวยัง ขาวแล้วโอเค เอาขาวก็ขาว เอาแบบไหนครับถ่ายแบบไหนถ่ายท่าตั้ง
แบบนอนก็ได้นอนก็ได้ครับ
นะ
ถ่ายเลยครับถ่ายนอน
กดตรงไหนตรงกลางเนาะ
ตาครับ
อืม งานงอก โดนกัดไปกี่ทีวะเนี่ยวะเนี่ยหลายตัวอยู่เนาะ
สี่ห้าตัว
มัน เออ
ไอ้งอกเทใส่กระบะเลยครับ
เอเลย
เอาเทใส่กระบะเดี๋ยวไปจอดเอาตรงเนี้ยแล้วร้านน้ำแข็งก็อยู่ตรงใกล้ๆนี่แหละ เอา ลังไม่พอใส่ โอ้ย เอางี้เลยอ่ะ
อย่างเงี้ยเลย
โอ้ย เอาเท โอ้ย อายะอายะ จะพาลูกทีมเล่นอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห
อ๋อ
จบแล้ววันนี้แล้วไต่เดี๋ยวมาใหม่
สุดยอด โอเคครับ
ไอ้กีมมาดูคันเบ็ด
อ่านี่นะครับตรงร้านสะดวกซื้อตรงนี้นะตรงหัวสะพานนี่นะ อ่าก่อนจะเลี้ยวเข้าวัดอ่ะ อืม เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายอืม